สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Jet Journal ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์สุดล้ำแห่งอนาคตที่ผสานทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับโลกวันนี้เราจะพาไปชมยานยนต์สุดพิเศษจากค่ายเยอรมันผู้ขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรมและความหรูหรา กับ สองพันยี่สิบห้า BMW Motorhome รถบ้านระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่เหนือระดับและสะดวกสบายในทุกเส้นทาง BMW Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความสง่างามของรถหรูและความอิสระขององค์การใช้ชีวิตบนท้องถนน ภายนอกของรถมาพร้อมดีไซน์แบบโมเดิร์น เรียบหรูแต่แฝงความดุดันในสไตล์ BMW ด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลเซอร์เลดที่ให้ความสว่างคมชัดสูงสุดพร้อมกระจังหน้า kidney grille ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ BMW ซึ่งถูกปรับดีไซน์ให้ลู่ลมและช่วยระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้น ตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรง ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ใต้ฝากระโปรงของ BMW Motorhome รุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดทวินเทอร์โบ สี่จุดสี่ ลิตร วี แปด ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หกร้อย แรงม้าผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ทำให้รถคันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบสปอร์ต Steptronic ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ควบคุมแรงบิดอัตโนมัติทุกล้อเพื่อให้ยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง ช่วงล่างของ BMW Motorhome ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับบนทางเรียบทางภูเขาหรือเส้นทางขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้ประสิทธิภาพการหยุดรถที่ดีเยี่ยม ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายใน BMW Motorhome คุณจะพบกับห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เช่นหนังแท้นัปป้าลายไม้ธรรมชาติและอลูมิเนียมขัดเงาให้ความรู้สึกหรูหราในทุกมุมมอง พื้นที่ห้องโดยสารออกแบบให้โปร่งสบาย พร้อมหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับระดับความทึบแสงได้ตามต้องการ ห้องนั่งเล่นตกแต่งในสไตล์มินิมอลทันสมัย มาพร้อมโซฟาหนังแท้ขนาดใหญ่ที่ปรับเอนได้หลายระดับ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bowers and Wilkins เพื่อสร้างประสบการณ์ความบันเทิงภายในที่สมจริง ระบบควบคุมทุกอย่างในรถสามารถสั่งงานด้วยระบบสัมผัสหรือคำสั่งเสียงผ่านผู้ช่วยอัจฉริยะ BMW Intelligent Personal Assistant ในส่วนของห้องครัว BMW Motorhome มาพร้อมฟังก์ชันครบครันสำหรับการเดินทางไกล มีเตาไฟฟ้าเตาอบตู้เย็นขนาดใหญ่และเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติรวมถึงพื้นที่จัดเก็บที่ออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องน้ำภายในตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์น ใช้วัสดุกันน้ำระดับพรีเมียมมาพร้อมฝักบัว rain shower ระบบน้ำร้อนอัตโนมัติและกระจกเปลี่ยนสีอัจฉริยะ ห้องนอนด้านหลังถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่แห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง เตียงขนาด king size รองรับระบบปรับอุณหภูมิและระบบนวดในตัว ผนังบุด้วยวัสดุดูดซับเสียงเพื่อให้ความเงียบสงบเหมือนอยู่ในรีสอร์ทส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมแสงและเสียงอัตโนมัติที่สามารถปรับให้เหมาะกับอารมณ์การพักผ่อนได้อย่างลงตัว เทคโนโลยีความปลอดภัยใน BMW Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มไม่แพ้รถยนต์รุ่นเรือธงของค่าย มีระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับ สาม ที่สามารถควบคุมรถได้เองในบางสภาพถนน ระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของ BMW Motorhome คือระบบพลังงานอัจฉริยะที่สามารถชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ระบบจัดเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายในได้หลายวันโดยไม่ต้องชาร์จเพิ่ม ทั้งยังรองรับระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมการทำงานของรถ เช่นเปิดแอร์ล็อกประตูหรือดูสถานะแบตเตอรี่ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยรวมแล้ว BMW Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้นสุดๆ มันไม่ใช่เพียงรถบ้านธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา พลังและนวัตกรรมที่รวมอยู่ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล คุณก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านเคลื่อนที่ระดับ ห้า ดาวทุกวินาที และนี่คือทั้งหมดจาก Thai Jet Journal หากคุณชื่นชอบการรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Jet Journal เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับโลกแห่งยานยนต์สุดล้ำ เทคโนโลยีใหม่ๆ และแรงบันดาลใจจากการเดินทางขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า